ครับสำหรับวันนี้หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ก็มีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับ ธงชาติก็คือการ ร่วมยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติพร้อมๆกันนะครับ เพื่อเป็นการ สร้างนะครับ ความรักชาติให้กับนักศึกษาวิชาทหารพร้อมกับกำลังพลไปพร้อมๆกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตพาทุกท่านไปชมกิจกรรมของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบหก ไปกันเลยครับครับ สวัสดีครับ วันธงชาติไทยนะครับ ก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีนะครับ เป็นวันที่รัฐบาลได้กำหนดให้ คนไทยทุก คนนะครับร่วมรำลึกถึงความสำคัญของธงชาติไทยนะครับ สำหรับความเป็นมาของธงชาติไทยนั้นนะครับ เดิมประเทศไทยจะใช้ มาในหลายๆรูปแบบนะครับ ตามยุคสมัยนะครับ แต่ในสมัยรัชกาลที่ หก นั้น ปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้ทรงพระราชทานธงไตรรงค์นะครับ โดยกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ของประจำชาติ ในเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ พศ สองพัน สี่ร้อยหกสิบ เป็นวันที่ประกาศใช้ธงไตรรงค์อย่างเป็นทางการนะครับ ต่อมานะครับ คณะรัฐมนตรีได้ประกาศเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่ สิบแปด กันยายนของทุกปีนั้น ได้ประกาศให้เป็นวันธงชาติไทยครับสำหรับความหมายของสีในธงไตรรงค์นั้น ก็คือนะครับ สีแดงหมายถึงชาติ นะครับ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ฉะนั้น ในวันที่ สิบแปด กันยายนของทุกปีนะครับ ถือว่าเป็นวันธงชาติ นะครับ ธงชาติไทยนะครับ วันธงชาติไทยจึงจำเป็นนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่ คนไทยนะครับจะต้องร่วมกันแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและความภาคภูมิใจในธงชาติไทยนะครับสำหรับวันนี้หน่วยฝึกนักศึกษาวิหารก็มีกิจกรรมนะครับเสริมสร้าง การ รักนะครับในสถาบันชาตินะครับ
แถวตรง แสดงความเคารพธงชาติตรงหน้าวิยหัตถ์ ประเทศไทยรวมระเนื้อชาติไทย